สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้นะฮะพี่เสือก็ได้ยินข่าวมาแล้วจากหลายๆคนหลายๆช่องนะครับว่าที่หลังบ้านย่าชินะครับนะตรงนี้คือบ้านของย่าชินะครับ นะเข้าซอยมาก็จะเจอนะฮะเดินมาประมาณ50เมตรนะฮะก็จะเจอ สวนกล้วยนะของย่านะก็จะอยู่ติดหลังบ้านเลยนะครับ นะต้นกล้วยนะเป็นร้อยต้นเลยนะครับ ในเนื้อที่นะที่ปลูกกล้วยก็นี่น่าจะประมาณ นะฮะ200ตารางเมตรนะฮะ ไม่ถึงเอาเป็นว่า100ตารางเมตรแล้วกัน <laughs> มีต้นกล้วยอยู่นะฮะ น่าจะร่วม100ต้นนะครับแต่นะฮะที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยเห็นมาแล้วก็คือว่า มีต้นกล้วยต้นหนึ่งมีความพิเศษมากคือลักษณะของเขาเนี่ย จะคล้ายๆกับ องค์ปู่พญานาคนะฮะเพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูนะครับ จะต้นกล้วยต้นไหนเนาะนะครับเพราะมันเยอะมากเลยนะครับ อ้าวเจอแล้วนะครับ เจอใครบางคนนะมานั่งนะ <laughs> ขอพรอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีสมรชาแนล
สวัสดีค่ะ
คือนะฮะตามที่ได้เห็นข่าวมานะฮะมีหลายช่องลงไปนะครับ แต่ว่าพี่เสือกับสมรชาแนลก็ยังไม่เคยมานะครับ
วันนี้นะคะได้มาแล้วนะคะ มาขอโชคขอลาภให้ FC ทุกคนนะคะ
ครับผมอันนี้มีความพิเศษยังไงฮะคุณสมรครับ
อันนี้พิเศษตรงที่เรามาขอโชคใช่ไหมคะ อันนี้ดอกขนุนก็จะหมุน โชคขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ดอกซ้อนใช่ไหมคะ ก็จะซ้อนเงินซ้อนทองมาให้เรา อันนี้ดอกสีม่วงใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่แบงค์สีม่วง เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นมาเยอะๆนะคะ จะได้รับทรัพย์เยอะๆนะคะ เพราะว่า เรามาขอจากตรงนี้นะคะ เพราะว่าพิเศษมากตรงที่ว่าเหมือนกับโคนเขาถูกตัดไปแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมเขางอกขึ้นมาได้แล้ว มีลูกด้วยที่สมบูรณ์เลยนะคะนี่ เหมือนพญานาคเลยนะคะนี่
ทุกคนดูช้าๆนะฮะตามที่ยายสมรเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะ
ทำไม เหมือนพญานาคเลยนะคะ นี่เหมือนเศียรพญานาค
ก็คือว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูดีๆนะฮะ โคนต้นกล้วยต้นนี้นะฮะถูกตัดนะฮะถูกโค่นไปแล้วนะครับ แต่ว่านะฮะ เขาก็งอกขึ้นต่อนะครับคือต้นเนี้ย ก็ขึ้นต่อไปนะครับแต่ที่แปลกนะครับมีความแปลกตรงนี้เนี่ยฮะ
ที่เขามางอกตรงนี้อะค่ะ
เครือนะฮะเครือของต้นนะครับ งอกจากตรงนี้ออกมานะครับบริเวณที่ถูกตัดนะครับ ถ้าดูรูปทรงดีๆนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆนะองค์ปู่พญานาคนะครับ
อันนี้เหมือนเศียรพญานาคชูคอออกมาแล้วก็จะมีค่ะ
ชูคอออกมานะครับ ชูคอออกมาแบบนี้นะครับ
อาปากอยู่นะคะนี่
อัศจรรย์มากเลยนะฮะ
มันกระท่านอาปากอยู่นะคะตอนนี้ ลำต้นก็ตายแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมงอกออกมาได้นะคะลำต้นเขาไม่ได้สมบูรณ์นะคะลำต้นตายแล้วนะคะ
สมรชาแนลเรามานับลูกสิครับว่าได้กี่ลูกนะครับ เราอาจจะต้องขอ้พึ่งนะฮะขอพึ่งความโชคดีความเฮงในงวดวันพรุ่งนี้นะฮะช่วงบ่าย
โอ
4นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
หนึ่ง
มานับพร้อมกันช้าๆยายสมรจะต้องนับช้าๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนับผิดพลาดนะฮะเราจะ ขอพรขอโชคขอเลขท่านนะฮะตรงนี้นะครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12แล้วนะคะ
หวีที่ 1ใช่ไหม
ใช่หวีที่หนึ่ง
หวีที่1 12อ่ะต่อไปนับใหม่เลยเดี๋ยวค่อยบวก
อันนี้ก็สองแล้วนี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14อันนี้14เหรอ14 15 16หรอ
16
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ทุกคนเดี๋ยวพี่เสือตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะพี่เสือไม่ไว้ใจสมรชาแนลนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวไปนับดีกว่านะฮะพี่เสือขออนุญาตนะฮะตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับไปนับเองดีกว่านะครับ
นับไปหนึ่ง สอง
เพื่อความชัวร์นะครับ
สาม สี่
เดี๋ยวพี่เสือมานับนะเพื่อความชัวร์นะครับทุกคนนะครับ ยายสมรนับหวีนี้ก็ได้เอาจะได้เร็วนะครับ
นับ หวีมันซ้อนกันนะคะ ใช่ไหม
3 4 5 6
หนึ่ง สอง สาม
7
สี่ ห้า
8 9 10
หกอันนี้12 ลูกนะคะ
11 12 13 14อันนี้14
อันนี้12
14คือ2 26อ่ะต่อไป
อันนี้
1 2 3 4 5
หนึ่ง
6 7 8 9 10 11
สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้12นะคะ
11 11บวก26เป็น37
อันนี้12
อันไหน12
เนี่ยในมือยายเนี่ย
37บวก12 49อ่ะต่อไปอันนี้1
แล้วนี้
2 3 4 5 6
เอาให้ชัวร์นะ
6 6ตรงนี้6ตรงนี้
คุณเอาคู่มันสิเอาคู่มาเลย
6
คุณอย่านับเป็นลูก
6 7 8 9 10 11
มันจะ
49บวก11เป็น60
ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 11
60 60แล้วนะครับทุกคน60แล้วนะครับ
60 แล้วนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 บวก11เป็น71
71
71ใครจำได้มาก
71 ทุกคน
71
ไม่แน่นะออกซ้ำได้
วันเกิดลุงพลที่ออกไปงวดที่แล้ว มันมีล่างกับมีบนถูกไหมครับนะฮะเราสามารถซื้อต่อได้นะครับแต่พี่เสือเห็นอีกเครือหนึ่งไม่ใช่อีกหวีหนึ่งนะฮะโผล่มาแล้วนะครับ นะฮะโผล่มาแล้วนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะอายายสมนนับดูสิ
นี่เหรอ
นับเฉพาะที่มองเห็นน่ะ
1 2 3 4 4คู่ ก็เป็น8
ไม่ใช่สี่คู่
เอาคู่ข้างล่างเลยเหรอ
นี่
เนาะ1 2 3 4 5
11อีกเหมือนกัน
10 12นี่ไง2อัน
12เหรอ
จ้ะ12
12 71บวก12นะฮะ83
แล้วอันนี้ล่ะ1 อันนี้ก็มันจะร่วงแล้วนี่
83
เนี่ยลูกใหญ่ด้วย1 2เพราะมันร่วงแล้วอันนี้ คงไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ไม่นับนะฮะ
อันนี้ไม่นับเอาแค่นี้พอ
อันนั้นคือน่าจะไม่ติดนะฮะเพราะร่วงแล้วนะครับ
อันนี้มันร่วงเอง
นะฮะทุกคนนะครับนับได้71กับ83นะครับ71กับ83นะครับทุกคนนะครับ
น่า
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับพี่เสือคิดว่านะฮะ กล้วยเครือนี้นั้นนะฮะมีความพิเศษมีความอัศจรรย์มากนะครับ นะฮะถ้านับเฉพาะที่เห็นชัดเจนแล้วคือ71นะครับ ส่วนรวมที่ ออกมาเพิ่มตรงนี้นะครับน้องน้อยน้อยๆนี่นะฮะ อีก12เป็น83นะครับผมนะฮะ
ใช่
นี่ก็คือตัวเลขที่อยากให้ทุกคนนะฮะลองพิจารณาเอานะฮะในงวดวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ